सही है।
Thank you. อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้สามีนะคะ พามาที่กัลลากะเฮอร์นะคะ ซึ่ง ห่อนคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะพูดนะคะ มาดูทะเลสาบตรงนี้นะคะ ซึ่งขวัญก็เคยมาแล้วนะคะ กับแม่ย่ากับหลานชายนะคะ เมื่อ2 ปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ และวันนี้เราก็มากันอีกนะคะ แต่เรามากัน2 คนนะคะ วันนี้ มาครั้งก่อนนะคะ กล้องเก่านะคะ อันนี้ก็คือกล้องโทรศัพท์ใหม่นะคะ ไปจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยอย่าสะเบิงผื่นนะพี่น้อง <laughs> มีแต่ขวดพลาสติกนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ เดี๋ยวพอจากตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวขวัญจะพาขึ้นไปดูวิวตรงโน้นนะคะ แต่จะได้ไปหรือเปล่า ต้องคอยติดตามค่ะไปค่ะ พี่น้องจ้ามันก็สิประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแดดก็ฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยนะคะ ลงไปข้างล่างนู่นนะคะ ทะเลสาบนะคะ เขาก็จะมีให้แค่นั่งเรือส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสนุกของเด็กๆนะคะ แต่ที่ขวัญสนใจก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ เขาทำจากใบมะพร้าวหรือเปล่า นี่ก้านมะพร้าวนี่เห็นไหม สานเป็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ โอ้ เจ้าสั่งขยันเนาะ ดูดิ เขาก็นั่งทำกันแบบนี้ <laughs> ขยันมากเลยอ่ะ ไม่รู้ เขาทำขายนะคะ เนี่ยทำขายนะคะ เอาใส่ดอกมงดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากเลยนะ ดูแกทำ ทุกคนคือแดดมันร้อนมาก สามีบอกว่าอยากจะนั่งเรือนะคะ เรือที่แบบ เรือปั่นนะ ปั่นเองนะคะ แล้วแดดมันร้อนมากตอนนี้นะ ก็เลยแบบ จะไปอีกที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยจะ กลับมานั่งนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก ซึ่ง ไม่ไหวนะคะ ร้อนจริง เพราะน้องสงสารอูฐมากเลย เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ นางบอกพิพิธภัณฑ์อะไรไม่รู้ ตรงนั้นขวัญไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไป แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมานั่งเรือนะคะ โอ้ยพี่น้องคะเบื้องแดดนะ เบิ่งเอานะคะจักฮ้อนบ่ฮ้อนนะพี่น้องค่ะ หน้าร้อนก็อย่างนี้แหละเนาะ ร้อนมากนะคะ ไปค่ะ ทุกคนดูตรงนี้เยอะเลยอ่ะ สวยมาก ดูลุงเขาทำ น่ารักมากเลยอันนี้ดูดิ เป็นตะกร้านะคะ โอ้ยน่ารักน่ารัก ทุกคนคะเรามาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือกาลากะเฮอร์ museum นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างในถ่ายคลิปวิดีโอได้หรือเปล่านะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไปค่ะ สามีซื้อตัวอยู่ ทุกคนนี้ขวัญเข้าพามาดูข้างในนะ พาเข้ามาดูข้างในโอ้ยพูสลับกันประตูสวยมาก ตรงนี้
जो कि मैक्सिमम 80 लाख साल
ฟอสซิลช้างอ่ะ โอ้
खाने वाले दांत, जैसे वो बुजुर्ग बहुत ज़्यादा मिसाल दिया करते थे, हाथी के दांत खाने के और ये खाने के, ये खाने वाले जबड़ा जैसे।
अच्छा।
शोरा माइंस के बिल्कुल नज़दीक है, ये 15 किलोमीटर दूर सफ़र पे। वहाँ नमक की मिकदार सर इतनी ज़्यादा है कि ये लाखों साल हड्डियाँ वहाँ।
อันนี้คือซากฟอสซิลของสัตว์
15 साल पहले खुदाई की गई थी ये वाले ना चीज़ें जैसे जैसे यहाँ की सकाफत के मुताबिक निकलती गई हैं।
เขาก็จะมีคนอธิบายให้ ฟัง
ज़्यादा
8 ล้านปี 8 ล้านปี 8 million years ว่าซั่นป้าติโท สั่งเหลือมาฮอดซุมื้อนี้นะคะ ฟอสซิลของต้นไม้ มา8 ล้านปี
ये छोटे जानवरों के जबड़े हैं।
ตรงนี้น่าจะเป็น museum นะคะ local museum ซึ่งเขาหาเจอในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นฟอสซิลของสัตว์ที่อาศัยอยู่แถบนี้นะคะ แล้วเขาก็มาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้คนมาศึกษานะคะ เห็นไหม
छोटे घुटनों के पीछे
ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นของสัตว์ต้นไม้อะไรเงี้ย เป็นฟอสซิล ตรงนี้นะคะ เหมือนแท่งศิลาแดง ที่เขาแกะสลักไว้สมัยก่อนนะคะ น่าจะเป็นของคนพุทธนะคะ ที่สลักแบบนี้เนาะ เราไปดูฝั่งนี้
बहुत ज़्यादा देर तक इस्तेमाल होते हैं।
कुछ मुख्तलिफ डिज़ाइन के बर्तन बनाए हुए हैं जो कि ये सकाफत अभी की है।
เออ เป็นพวกเครื่อง ปั้นนะคะดินเผาสมัย
ये पुराने बर्तन है सर,
ก่อน
ये वाले फिर उन्होंने उस दौर को मुकम्मल करने के लिए कुछ बनवाए हैं।
เป็น ถ้วยชามเป็นหม้อที่เขาใช้กันสมัยก่อนเนาะ ในสมัยก่อนเขาก็จะแบบว่ามีรูปปั้นแบบนี้นะคะ
स्टैम्प है सर
อันนี้คือสงสัยปั้นจาก
जो कि
ดินนะ
उस दौर में एक
อันนี้ยังเหมือนของเก่าอยู่นะคะนี่ เอาไว้สำหรับเหมือนของเล่นเด็กๆอะเนาะ
उस टाइम ये
เป็น สมัยนั้นก็จะมีแบบ คนที่กราบไหว้รูปปั้นด้วยเนาะเขาก็จะปั้นขึ้นมา
ये एक फीमेल अपने बालों को संवारते हुए एक पत्थर पे तराशे गई है।
อันนี้ขวัญไม่รู้ว่าอะไรอะ เหมือนเจดีย์เหมือนชั้นอะไรสักอย่างทุกคนเขาแบบกราบไหว้บูชากันสมัยก่อนอะเนาะ
इनकी ज़बान में इसको अरना कहते हैं जी।
นี่ไหม ของคนพุทธ นะคะ
और वो कला मैंने
หรือของฮินดูก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าฮินดูส่วนมากเขาจะแบบว่าเป็นพระพิฆเนศอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าน่าจะของคนพุทธนะคะ
और यही वो इनाम था जो अल्लाह ताला
มันก็จะมีเศียรพระพุทธรูปอะไรอย่างงี้นะคะ
ने ये इसे इनाम बख्शा था। ये है सर। दुनिया में सबसे पहले के लोग वाटर सिस्टम करते थे, उसके बाद दौर चेंज हुआ, दुनिया में सबसे पहले चलने वाले सिक्के
โอ้อันนี้เป็น เหรียญน่ะ เฮ้ยมันยังเหลือ
तांबा है, चांदी है, वो सब आपको सोने के भी मिले हैं सर,
ให้ดูถึง ขนาดนี้เลยเหรออันนี้เป็นเงินสมัยก่อนที่เขาใช้กัน
लेकिन उनकी सिक्योरिटी कोई ख़ास नहीं है, जिसकी वजह से वो ये यहाँ नहीं रखे गए।
นะคะ
इसमें 5 पैसे
ประตูตรงนี้คนชอบไปถ่ายรูปกันมากเลยนะ ข้ามเขาไปถ่ายรูปกันนะ เนี่ยทุกคนเงินสมัยก่อนนะคะก็เหมือนบ้านเราอะเนาะมีเงินสมัยก่อนเขาก็จะพัฒนาเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ1 รูปี2 รูปี100 รูปี500 รูปีนะคะสมัยก่อนไหม เครื่องปั่นฝ้ายอะใช่ไหม สมัยก่อนนะคะสวยมากเลยนะ มันยังเหลือนะ มันก็ยังมีเหลือให้เห็นนะทุกคนค่ะเขาก็มาแบบ จัดแสดงไว้ให้ เด็กๆได้แบบศึกษาเนาะสมัยก่อน โอ้ทุกคนดูตรงนี้ เป็นดาบสมัยก่อนนะ เป็นสายของดาบแล้วก็แบบอุปกรณ์สมัยก่อนนะคะที่เขาใช้แบบทำมาหากินนะมั้ง ดูสินั่นอะ พวกแบบลูกดอกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นอะไรนะขวดน้ำอะอะไรนะเขาใช้แบบใส่น้ำอะสมัยก่อนนะคะโอ้ยเนาะ แล้วมาดูฝั่งนี้ทุกคน เป็นไหน้ำนะขันน้ำ ทุกคนสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านเราอะสมัยก่อนตอนขวัญเป็นเด็กๆอะยังใช้อยู่เลยนะแบบเนี้ย คนแล้วดูแก้วสมัยก่อน โอ้คือดีอะทุกคนแบบนี้มันไม่มีให้เห็นแล้วนะ พวกน่าจะเป็นใช้อยู่ในครัวหรือเปล่าพวกเนี้ย ถังน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบใส่พวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิมันเป็นแบบพวกเครื่องทองแดงแล้วนะเออเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมอันนี้แบบไม่มีลายนะเฮ้ยแต่ก็มีอยู่นั่นไงลายแบบเพนก็มีนะคะ โอ้เนี่ยเห็นไหมขวัญชอบถังเล็กๆนี่มากเลยอะ สมัยก่อนอะ ช้อนเบ้อเร่อเลยอะอันนี้คือช้อนนะคะเขาบอกว่า big spoon นะ เอาไว้ทำอาหารนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องครัวอะไรต่างๆนานา อันนี้ก็ใหญ่อะอันนี้น่าจะเป็นกระบวยตักน้ำมั้งนะคะใหญ่มาก ก็นึกไม่ออกอันเหมือนคนโทเลยเนาะอันนั้นน่ะอันนี้เหมือนเหยือกเหมือนกาน้ำเออกาน้ำเนาะแต่ทำไมมันไม่มีฝาฝาหายเหรอ โอ้ยมันก็เป็นของเก่าเนาะมันก็อาจจะแบบ ไม่มาด้วยกันหายไปอุ้ยดูครกสมัยก่อนทุกคน เนี่ย ทุกวันนี้ไม่มีขายแล้วอ๋อนี่เป็นเครื่องดนตรีสมัยก่อนนะคะ เหมือนเครื่องกินหมากเลยอะทุกคน ก็เห็นคนสมัยก่อนนะเขาจะมีแบบเครื่องประทินโฉมที่แบบว่ามีกล่องแบบนี้แล้วข้างในจะมีแป้งมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะมีลิปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก็บของเก่ากันไว้แล้ว
वो ये था, एक हाथ नीचे
อ๋ออันนี้เขาไว้ตวงข้าวแน่เลยสมัยก่อน
करते थे, साइडों पे जो भी चीज़ें होती
เนี่ยเอาไว้ตวงข้าวนะคะ เอาถังแบบนี้ตวงข้าวนะ เออนี่เห็นไหม
और इसको आइस भी डाल सकते थे
แบบนี้
हाँ, सब कुछ कर सकते।
ठंडा भी रख सकते हैं अगर कोई चीज़ रखनी है,
เอาไว้ ตวงข้าวนะคะ
ये आइस तो सर आज की एक पैदावार है ना,
ठंडा रखना है तो। हम्म।
उस दौर में तो
แบบถังน้ำสมัยก่อนเอาไว้กิน
10 बुजुर्ग इर्द गिर्द बैठे हुआ करते थे और
เออ ใส่อย่างนี้เย็นนะ
हम्म।
लेकिन अब ये भी अलग शक्ल ले लिया। और ये सर कड़े वगैरह हैं, ये सिख लोग भी
อันนี้เป็นเครื่องประดับนะคะ
में।
เครื่องประดับสมัยก่อนเขาบอกว่ามันเป็นจิวเวลรี่เลยนะ จิวเวลรี่เลยเหรอ
ये आपको पता उनका मेन दरवाज़ा भी काफ़ी बड़ा हुआ करता था,
เอ้ย สวยอ่ะ คงจะหนักแน่ๆเลยนะทุกคนดูอันนี้
तकरीबन इतने बड़े बड़े ताले लगाए जाते थे जो कि
เห็นไหมทุกคนเห็นในละครที่เขาใส่กันไหมแบบนี้จริงๆอะเออมันมีแบบนี้จริงๆเลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นกลอนประตูอะ iron lock เห็นไหม เหมือนกลอนประตูที่แบบว่าเวลาแบบเหมือนกริ่งอะปัจจุบันอะเออเป็นกริ่งนะเหมือนกริ่งหน้าบ้านเวลาเขาไปหากันก็จะใช้แบบนี้เคาะประตูนะฮะ เออเห็นไหมตรงเนี้ย คือไม่เห็นมีแล้วนะทุกวันนี้นะคะเขาไม่ใช้กันแล้วนะคะ ฮุกก้าอ๋อที่พวกแบบไว้ดูดชาดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็นี่ก็โอ้โหรองเท้าสมัยก่อนจะแหลมไปไหนนะ รองเท้าที่นี่นะคุซ่านะคะ คุซ่าเออนี่แหละแต่เป็นรองของผู้ชายนะคะ ทุกคนเราออกมากันแล้วนะคะจริงๆแล้ว museum ตรงนี้นะคะกาลากะเฮิร์ museum นะคะพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะ คือบางอย่างก็เอามาจากชักวาลนะคะ ขึ้นไปดูวิวตรงนู้นไหมทุกคนค่ะ ก็จะมองเห็นวิวตรงนี้หมดเลยนะคะ ไปค่ะ